สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม Happy Party นะคะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นโหมด โดดซ่าท้าระเบิดนะครับวันนี้ผมจะเล่นเป็นคู่นะ ไม่มีท่าสายฟรี แต่ตอนนี้เหรียญเพียบ โอเคเริ่มเลย ไม่ค่อยเล่นแหลง CBC ก็ไม่ค่อยเล่น ช้าจัง ไม่ค่อยเล่นก็พอเนี่ยกว่าจะโหลดเข้า โอเค ดูเหมือนคนเพียบเลยนะเนี่ย ทำไมจับไม่ค่อยถนัดเลย ต้องปรับปุ่มเหรอจับไม่ถนัดจริงๆ โอเค ปรับปุ่มกระโดดตรงนี้ นี้ขึ้นมาหน่อย ตะโขบไปพวกนี้ไม่เห็นด้วย โอเค แล้วใครวางอะไร อ๋อ อ้าว โอเค เดี๋ยวเริ่มเล่น โหมดนี้ก็เล่นง่ายๆมันเคยมีนั่นไงอุ้ยได้เป็นคนกระโดด ลง มาก็ได้ โรงงานหรือโพชิโนดี มาเนี่ยกระโดดได้ยัง เอาเพื่อนไม่ตาม ลงตรงนั้นก็ได้ มีคนไม่ได้ สงสัยต้องรีบฟาร์มมันเนี่ย ให้มันถึงคนก็ ใช้แบบเนี้ย เอาไปก่อนเผื่อได้ M79 อุ้ยมันมีไม่ใช่ ก็หมด ท้าระเบิดมันจะมีปืนอื่นได้ไง งงเลยนี่ ขอกระเป๋าสาม อุ้ยรองเท้ากระโดด ว่า เพื่อนตาย มีเสียงอะไรป่ะ อุ้ย วง มีคนอยู่แถวนี้ ข้างหน้าเลย นั่นไง โอ้โห ตาย ว่าเล่นไม่ขนาดเลยอะ เล่นไม่ขนาดจริงนะครับอันนี้ ไม่ค่อยเก่งปืนยิงระเบิดซะด้วย เล่นแรงดีไหม รอนาน เอ้า CVC เล่นไม่ได้ อุ๊ยกดผิดหมด อะไรได้เลยมาอ๋อ ให้เปิดกล้องไหม แต่ว่ามันจะเกะกะนิดนึงมองไม่เห็น อุ๊ย กดผิด ไม่เห็นแผนที่ อ๋อแล้ว ทำไมไม่เห็นนะฮะอ้าวกดมุ้ย โอเค ไปแล้วไปเล่นกัน อยู่ที่ทำงานพ่อค่ะ เดิน อย่าเอายาแล้วกัน เอานิ้วบังอีกแล้ว สเต็ปนอนยิงหัว แต่ว่าไม่โดนหัว เอาปืนอะไรดี AK ดีไหม ว่า เอาไว้ตรงไหนดี ว่าไม่จำมุมบังๆอ่ะสงสัยต้องหันหน้าทาง สายบวกไปทางนี้ครับ
เปลี่ยนได้นะ
เออ ว่า7 นาที ตอนนี้7 นาทีพ่อ ก็ปฏิจัดก็อันนี้มัน เกมแรกมันสั้นเกินไปต้องเกมที่สอง แล้วเพื่อนไปอะไรตรงนั้น
First blood.
กดผิด อยากยิง โอ้ซองควงที่รัก ระวังหัวระวังหัวเพื่อนกดไลค์ทีนึง เอาไม้ ถ่าย ซ้ำซ้ำ สงสัยต้องเป็น สกาโอ้โห ซองควงไม่พออีก เราก่อน เอาไอ้วอกันดีสุดๆแล้วปืนโชคร้ายก็ทิ้งไป โอ้ ทิ้งยังไง <laughs> ทิ้งไม่ได้ เปลืองพื้นที่สุด หมัดทะลวงโลก หมัดทะลวงโลก เอ้า ทำไมไม่กดลูกปืนให้อ่ะ มีไอ้วอลมาเพื่อน ข้างบนเลย มันซ้ำมึงเนี่ยเอาสกาไปได้นะ บาย ทำไมมันรู้สึกแพ้ยังไง มันกดไลค์ โทษมันอาจจะค้างนิดนึง แล้วเพื่อนดิเอ้ยไม่ เปิด แล้วทำ โอ้โห ซื้อซองฟองแต่แรก เราซื้อได้แค่ เอ๊ะแค่เนี้ย เพื่อน เมื่อกี้ชักปืนออกมามันไม่เอาให้ งงเลยทำไมไม่เอาให้ชักปืนแล้วด้วย เฮ้ย ทางนี้ดีกว่า ทางนี้แหละสุดจัดประหลัดยังบอกประหลัดขนาดประหลัดยังออกยังขอร้องให้ใช้สูตรนี้ โหไม่น่า มันมีคนดักยิงเหรอ อ้าว มาจากไหนอะ เล่น เพื่อน ชุบหน่อยชุบโอ๊ย เออ
Double kill.
ไม่ใช่ก่อน เมื่อกี้มันโผล่มาจากไหนไม่รู้เลย ใช้ปืนอะไรดีสกาไม่เอาแล้ว XM8 ก็ไม่แรง AK ก็ได้แต่ว่าอุ๊ยทำไมไม่ใช้ปืนทอมซื้อไม่พอเลย ขโมย แล้วก็ขโมย แล้วก็เหตุ จุดลับในการซ่อน ใช้มือ อุ๊ย เอาไว้ตรงนี้เหรอ มาใกล้ๆนี่ถือซองควงรอเลย โอ้โห ชนะ ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ บาย